ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมาหาพ่อศักดิ์เนาะค่ะว่าพ่อศักดิ์จะมีแนวทาง ตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยบน ยี่สิบหกงวดยังไม่หลุด
โอ้ค่ะ ยี่สิบหกงวดยังไม่หลุดพี่น้อง
ยี่สิบ
เท่าใดหกหก
หกหกสามสิบหก
สามสิบหกตัว
ครับ
สามสิบหกตัว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ดึงออกดึงมาแล้ว เก้าสามเก้า สี่เก้า ห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ เอา เสียตัวหนึ่ง
ไม่ใช่พอ
ห้าเจ็ด แปด สี่ห้าหก เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า หกนะหายตัวหนึ่งเก้าหก สิบห้าตัว สิบห้าตัวบน สามสิบหกตัว ดึงมาแล้วเหลือสิบห้า สิบห้าตัว
อ๋อ
อืม
ก็คัดมาแล้วเนาะครับเนาะ
ว่าบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียว แน่นแล้วล่างบนบ่เด็ดคอน
บนตัวได้ตัดทิมแน่นี่พ่อ
จักคอน สามสิบหกตัวคอนยั่งยั่ง
อืม
ยั่งสิบห้าตัวบ่เด็ดเฮ็ดตัวเดียว
อืมถ้าไม่เฮ็ดตัวเดียว
ถึงต้นใด
ถ้าถ้าตัดออกแล้วสิเหลือแข็งๆเลยมันบ่พอ ตอนนี้
<coughs> เลขเจ้าของอาจสิตัดบ่ได้
บ่
เอาตัวนี้ไปดึงแล้ว
บ่
ศูนย์แปดเก้า ดึงเอาไปดึงบน ศูนย์แปดเก้าศูนย์บ่มีนั่งแต่แปดกับเก้า
อืม
นั่งแต่แปดกับเก้า บน
อืมยังแต่แปดกับเก้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น สิบห้าตัว ยังบ่เนี่ยท่านนี่มีเวลาเน้นผลละมือ เลาะโค้งสุดท้ายผมยังสิหาตัวเน้น ที่แน่ๆคือ สิบห้า
หลักเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยไม่ต้องกลับ
ครับ
กลับก็จะกลับในโตมันเอง ไป
อ๋อกลับในตัวมันเอง
ไปแนมไปแนมเบิ่งนี่สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
ครับ ครับ
ยี่สิบหกงวด ยี่สิบหกงวดแล้ว
ครับ
บน
อ๋อคุณพ่อคัดให้ไว้เหลือแค่สิบห้าตัว ครับ
คอนออกมาแล้วเนี่ยนั่งว่าเด็ก ยังท่านได้ได้ตัวเดียวอยู่ มันสามสิบหกตัวหกหกสามสิบหกตัว
มือ มือมือใดเขาสิคัดให้เหลือตัวเดียวพ่อ
ยังยังยัง
ต้องมีมือเด้แต่เก่า
แต่เก่ามีมือนี่ติ
ค่ะ
ยังบ่บ่มีเวลาเลย
ว่า
วันที่เท่าใดก็จะบ่ได้ฮู้จัก
ใกล้ๆเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
มันมันเกินวันที่บ่พ่อนี่
ใกล้ๆสิมาหา
ใกล้ๆพุ่นละ
เออวันที่เก้าสิบแปดนั่นสิบ่พ่อ
ถ้าท่านมันยั่งก็สิแม่นวัน ที่เก้าเก้าสิบแปดพุ่นละคันมันมัน
โอ้วันที่เก้าสิบแปดเนาะค่ะ
คันมันยั่ง
ถ้ามันยั่งเนาะพ่อเนาะอ๋อค่ะ
เออ
ตันแอนก็สิมานำให้เด้อเก้าสิบแปด
เออ เอาผลสุดท้ายมันแม่นบ่ละเก้าสิบแปด
แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบแปดพ่อ
เนี่ยมันบ่มีเก้าสิบแปดมันแปด
แปด
แปดสิบเก้าพ่อ
แปดสิบเก้าก็บ่มี
แปดสิบเก้า
มีพ่อ
เอา
มีอยู่
มีอยู่เด้อล่ะพ่อ
โอ้
พ่อแปดสิบเก้า
เออเออเออ
อ่า
เก้าแปดไม่มีมีแปดเก้า
อืม
ยังบ่ได้คักหรอก
อ
น่าท่านได้ค่ะก็ก็ก็ยังดีก็
ืม
นั่นเนาะพ่อเนาะค่ะ อืมค่ะ
แสดงว่าคัดแปดเก้า
อันนี้ก็บ่ได้คักดอกหมู่นี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
คือไปเขียนอันนั้นไหนสามเก้าห้าเก้านั่นสามเก้าสี่เก้า แปดเก้า
ของพ่อศักดิ์เขาต้อง
เฮาพิจารณาเบิ่งเอานี่
พิจารณาเอาเด้อ
มัน มันสิยี่สิบหกงวดนี่เฮาสิดึงมาบ่
ครับ อืม
ถ้ามัน มันแม้แต่งวดเดียวมันก็บ่
อันนั้นแปดสาม
บ่หลุดจากเทื่อจนฮอดยี่สิบหกงวด
ครับ ครับ
เฮ็ดมาโอ้โถโถโถ
พ่อเอาแปดกับเก้าดึงเนาะ
แม่นบาดนี้เอามาแปดกับเก้ามาดึง
ครับ ครับ
ศูนย์บ่มีอยู่นี่
ครับ
อันนี้ ศูนย์แปดเก้าทั้งบนทั้งล่างดีบาดนี้ ล่างมันนั่งตัวนี้ดีบาดนี้ล่าง
อืม
ล่างนั่ง
อ๋
ล่างยังอืม
ตัวนี้ดี
อ
เป็นเป็นหน่วยพร้อม
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับนี่ไม่ต้องกลับ
ครับ
อืมอันนั้นบ่ต้องกลับเด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
อืม
ไม่ต้องกลับ งวดที่แล้ว สี่ห้าหก วิ่งหกตัวเดียวล่าง
วิ่งหกล่าง
หกแลนขึ้นบน งวดที่แล้วหกแลนขึ้นบน
อืม
งวดนี้เจ็ด แปดเก้าศูนย์นี่หนึ่งงวดนี้ มันจะเป็นจังไดงวดนี้
อืม
มันเลขล่างมาตลอดเด้
ครับ
วิ่งหกตัวเดียว หกล่างบ่อยู่เลยแลนขึ้นบนโอ้ถือว่าผิดเลย
แต่งวดนี้พอมาเจ็ดกับแปดกับเก้ากับมาล่างแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น เจ็ดแปดเก้า
ก็แสดงว่าได้ศูนย์หน่วยแล้วเด้พ่อ
อืม
แม่นบ่
เออมันแม่นนี่มันเป็นหน่วยเป็นสิบบาทนี่มันก็อยู่ มันอยู่สิบ แปดกับเก้าอยู่สิบ เจ็ดแปดเก้าอยู่สิบมันเน้นแต่ตัวนี้นี่
อืม
เน้นแต่แปดกับเก้า
อืม
นี่เน้นแต่แปดกับเก้านี่ ศูนย์มันไปล่างแล้วศูนย์
อืม
ไปล่าง
ที่มา
ศูนย์ศูนย์นี่จังได้ก็อยู่ล่างมันบ่พอ
มา แม่นแม่นเพราะว่ามันบ่มีอยู่นี่
ค่ะ
ตัวนี้บ่บ่มีอยู่บนนี่บนนี่ของเขาบ่หลุดจากเทีย ยี่สิบหกงวดแต่แต่นานึงให้ว่าใบละเบือนานึงแต่อยู่พี่กับเขา
อืม
ใบละเบือนานึงบ่เลยหลุดเลย
ครับ
อืม
ยี่สิบหกงวด
อืม
มันนั่งได้ยังสี่ตลอด
ค่ะ
โอ้หลายป่านนี้แล้วคนเห็นโอ้ยมันก็แม่นแล้วมันหลายป่านมันก็บ่หลุดแล้วว่าก็แม่นพวกเขาอยู่ดอก
<laughs>
อืมบ่ได้เถียง
แล้วนั้นเน้นๆตัวพ่อเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ทุนหน่อยเนาะ
เออ เออ
ผู้ทุนหน่อยเขาต้องมีไหวพริบในการเบิ่ง
แม่นแม่น
อืม
เฮาไปทายผู้เฮ็ดเป็น ก็มีเฮาก็ไปเรียกเอาก็บ่ว่ากัน
อืม
ครับ
อืมยี่สิบ ยี่สิบหกงวด
อืม
บ่บ่หลุดสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยกลับก็สิกลับในตัวมันเอง
ครับ
อืม
เฮ็ดเบิ่งคักมื้อคืนนี่
ค่ะ
เออ
อืม
ว่างหันเนาะอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาได้ บน หกเจ็ด หกแปดบ่บ่สนใจเด้
อืม
เฮ็ดอยู่นี่บัดมันเฮ็ดน้ำเพิ่นโหลเหรียญเม็ดเดียว
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นทุ่มตัวนี้
อืม
ซื้ออยู่บ่ตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
ท่านบ่ได้ตัวนี้
อืม
เพิ่นลงสามหมื่น
อืม
ตัวนี้เขาบ่ให้
อืม
ครับ
ซื้ออยู่บ่เขาบ่ให้เนี่ยว่าซั่นเขา
อืม
กันเลย
ครับ
อืม
มันบ่ออกตัวเพิ่นบ่มัก
อ๋อ
อืม
อ่า บ่สนใจนำเพิ่นเลย คักเนาะ
เออ
แม่นแม่นเป็นแม่นเลย คือว่าคักขนาด
ค่ะ
ผู้ใดมาก็อยากได้บ่ได้เฮ็ดที่ผมก็เฮ็ดเมื่อคืนนี่นี่
ค่ะเอ้าแสดงว่าโชคดีค่ะพ่อโชคดีโชคดี
อืม ผมก็เฮ็ดเบิ่งเมื่อคืนเด้นี่
มาได้จังหวะพอดีเลย
ค่ะ
จะโอ้ยท่วมปานหยังบาดนี่
ท่วมพ่อเฮ็ดแล้วเนาะ ครับ
ลูกไทยอันนั้นมาก็บ่ได้
ครับ
มาจากขอนแก่นลูกสาวมาจากกรุงเทพ
อืม
มาเมื่อคืนนี่
ค่ะ
โอ้ยบ่ได้บ่เฮ็ดว่าซั่นก็ปล่อยครับเจ้านำอาจารย์ เพียงแต่เน้นให้เราว่ามื้อสิมานะคืนสิมาฝันว่าผู้เฒ่าเนี่ยมาให้คนนั้นขอนแก่นลูกสาวอยู่กรุงเทพ
อืม
ครับ
มามามักตัวนี้โอ้ยมักตัวเดียวกันกับของพ่อศักดิ์เพราะว่าพ่อศักดิ์ได้ตัวนี้เจ็ดแปด
อืม
อืมครับ
เก้า อยู่นี่บ่มีเจ็ดบ่มีแปดโอ้บ่มีอันเก้าบ่มีแปดบ่มีมีแต่เจ็ด
ครับ เหลืออันเดียวโคโล
จังว่านี่มันสิแม่นคือเฮาคิดบ่
อืม
แม่นคือเฮาคิดบ่
เหลือเจ็ดตัวเดียวติพ่อศักดิ์
พิจารณาเอาไปพิจารณาเอาแม่นก็ว่าแม่นอยู่คันมันบ่ถือมันผิดหลายเสียหลายดิ
ครับ
ค่ะ
พิจารณาเอาเฮา งวดว่างหันก็พลาดเด้
อืม
งวดว่างหันพลาดนะมัน มันมีอย่างสี่เด้บางศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกมันก็ไปเด่นแต่หก มันไปเด่นแต่หกล่างมันออกยังล่ะศูนย์สามบอก
ครับ
ล่างศูนย์สามอืม
บ่เอา ไปเอาแต่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกมันเด่นหกกับใส่หกแห้งบัด
อืม ครับ
อืม
โอ้ย
อืม
งวดก่อนก็ได้อย่างสี่ดิศูนย์เกตเม็ดเดียวเกตนี่หน่วยพร้อมตัวนี้บ่เอาเอาแตะเกตหนึ่งก็เอาเกตออกศูนย์เกตโอ้
อืม
วันนี้ได้พ่อวันนี้วันนี้ได้วันนี้งวดงวดสิมา
ย นี่งวดงวดงวดสีมามันก็
งวดสิมาเอองวดสิมาเป็นยังไง
งวดงวดสีมามันศูนย์แปดเก้า
อืม
สี่ห้าหกเจ็ด
ค่ะ
อันนี้ติดล่างอันนี้ติดล่างดี
อืมติดล่างดี
ตัวนี้ติดติดล่างดี
อืม
หน่วยหน่วยของเขาศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
แปดหน่วยหน่วยล่างบาทนี้มีศูนย์ตัวเดียวหนึ่งบ่มีหนึ่งบ่มีอาจารย์เรียนศูนย์กับหนึ่งงวดนี่
อืม
หนึ่งบ่มีอยู่ในอันในสูตรเลขสูตรนี่บ่มีหนึ่งนี่ บ่มีหนึ่งบาทนี้หลักหน่วยศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดบาทแล้วเอาสี่ศูนย์ห้าศูนย์
อืม
หกศูนย์ เจ็ดศูนย์
อืม
นี่ล่าง
อืม
หนึ่งมันเด่นศูนย์กับหนึ่งหนึ่งอยู่นี่บ่มีบาน
อืม
มีแต่ศูนย์
อืม
กับหน่วยพร้อมนี่ นี่ไม่ต้องกลับเลยละเลข
อืม
มันสิแม่นของเฮาบ่ฮ้อน แน่ตัวนี้มันสิแม่นบ่
อืมเน้นไปที่เจ็ดศูนย์เนาะพ่อเนาะ
มันสิแม่นบ่พิจารณาเอา มันสิแม่น ของจังได
จริงเลยป่ะ หน้า
อืม
อ่า ลายเซ็นของแท้ อ่ะ
อ่ะเชิงไว้เชิงไว้
จึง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 เราไปรอค่ะ
บ่มีเวลา
ครับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิจารณาเอาพิจารณาเอา
อีพ่อบอกกันเธออยากได้
พี่พ่อหันหน้ามาให้ลูกถ่ายรูปนะ
เออถ่ายหน้ากากเลย อืมเอาแค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวยังว่าอันนั้นอยู่นะให้เราหันมามัน
ผู้ใดผู้ใดมาก็มาถามอาจารย์อาจารย์ว่า
ทำหนาอันนั้น
เออพอดีเลยจ้ะ
ให้เนาะ มาหวัดดีพ่อสากลพระเลยว่าเลย เอออาจารย์ไปคุยกับที่หลังเลย
ไปห้างวันนี้ปูสิฟ้าไปงานศพ
เอาเก็บเอาเก็บเอา
ขอบคุณภาษาหลายๆเด้อค่ะ
ครับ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 เก็บเอาไปดูไปส้มไว้
ค่ะ
ครับ
นี่ละสูตรของเขานี่
ตามแนวทาง
ครับ
เออมันจะเป็นเคลื่อนที่ผ่านมาบ่
ปิดคลิปแต่ก็ได้ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะล่างกับสี่สิบเนาะค่ะห้าสิบ หกสิบเน้นที่เจ็ดสิบเด้อค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพ่อศักดิ์ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็สำหรับคำนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ